อต้อนรับเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันจันทร์นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ ในช่วงแรกนี้เราจะมาดูเรื่องของ การบริหารงานบุคคลนะครับว่า แนวโน้มการใช้เทคโนโลยีในการบริหารงานบุคคลยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ที่จะสามารถนำมาใช้ เพื่อการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานบุคคลนะครับ เราจะไปติดตามเรื่องนี้กับดร.ประไพ จรูญนาถ ที่ปรึกษาด้านการบริหารงานบุคคลนะครับ สวัสดีครับ ดร.ประไพครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะคุณจิระค่ะ
ครับ การใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารงานบุคคลตอนนี้มีความสำคัญมากเลยใช่ไหมครับในยุคปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ก็มีวันนี้อยากจะมาเล่าค่ะก็ต้องขอขอบคุณรายการนะคะที่เชิญมาอยู่เป็นประจำนะว่าจะพยายามดึงเอาตัว
ครับ
องค์ความรู้ใหม่ๆนะคะแนวโน้มใหม่ๆมาแบ่งปันกันสำหรับ
ครับ
เพื่อนพนักงานแล้วก็คนที่กำลังจะเป็น SME เนาะซึ่งกำลังจะต้องดูแลคนเข้ามาทั้งส่วนที่เป็นทั้งคนไทยแล้วก็
อืม
พนักงานต่างชาตินะที่ต้องเข้ามาดูแลกัน
ครับ
ทีนี้อยากจะบอกว่าเทรนด์ของเทคโนโลยีสำหรับในการบริหารจัดการบุคคลเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นกลุ่มเล็กหรือกลุ่มใหญ่เนี่ยตอนนี้มันเริ่มที่จะ
อืม
เข้ามาเป็นเขาเรียกเป็น smart tool หรือว่าเป็น เครื่องมืออัจฉริยะมากขึ้นนะคะโดยที่เจ้าของกิจการเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่ง
อืม
มีพนักงาน HR เยอะๆอีกต่อไปนะคะทุกอย่างมันจะทันสมัยมากขึ้นนะคะ
อืม
ก็วันนี้อยากจะแบ่งตัวเทรนด์ของเทคโนโลยีนะคะสำหรับการบริหารงานบุคคลเนี่ยนะคะออกมาเป็นสักประมาณสัก 5-6 อย่างนะคะเพื่อที่จะให้เห็นภาพกว้างๆว่ามันเอาไปเซิร์ฟตรงจุดไหนบ้างเอาไปบริการท่านผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการผู้ประกอบการตรงจุดไหนบ้างนะคะ
ครับ ครับ
เทรนด์แรกสุดเลยเนี่ย คุณจิระลองเดาสิคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อืม นึกไม่ออกฮะ <laughs> นะ
นึกไม่ออกใช่ไหม ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวของเขาเองที่เขามีความสุขในการทำงานถูกไหมคะ
อืม
ไม่ต้องเป็นภาระกับผู้ประกอบการถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเทรนด์แรกๆเลยที่จะเข้ามาซึ่งมันเข้ามาระดับหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
อืมอืม ครับ
ก็คือเทรนด์ที่เรียกว่า Self Service Tool หรือว่าการให้พนักงานบริการตัวเอง
อืมอืม
เช่น ลาได้เองขอใบรับรองได้เองทำอะไรได้เองแต่สมัยก่อน
อืม ตรวจสอบเงินกองทุนต่างๆได้เองตรวจสอบผลประโยชน์ที่จะได้รับได้เอง
ใช่ใช่ต้องตรวจสอบหมด
ตรงนี้บริษัทต่างชาติเขาก็ทำกันอยู่นะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือตอนนี้เขาทำอยู่สมัยก่อนมันจะมีวิวัฒนาการของมันอยู่ใช่ไหมคะแต่นี้ไอ้การที่เราบอกว่าวิวัฒนาการเนี่ยเป็นเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ของเรา
อืม
ใครไปทำไปขออะไรก็ไปออกเอง แต่มันจับไม่ได้ว่า
ครับ อืม
วันนี้คนนี้ขอใบรับรองเงินเดือนไปทั้งหมดกี่คนแล้วไปกู้เงินที่ไหนยังไงกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันจับไม่ได้
อืม อืม
มันสะท้อนกลับมาที่เขาเรียกว่า ความกินดีอยู่ดีของเพื่อนพนักงานด้วยกัน
ครับ
หรือแม้กระทั่งการขอใบรับรองการทำงานการขอใบรับรองอะไรต่างๆ การลาเงี้ยมันก็ต้องติดตามใช่ไหมคะลาป่วยกี่หนลากี่หนอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ฮะ ครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเขาต้องเอา Big Data เข้าไปเก็บเข้ามาแล้วก็มาวิเคราะห์
ฮะ
เพราะฉะนั้นเทรนด์ที่สองเลยก็คือ หนึ่งนะก็คือ self service นะคะก็คือบริการตนเอง คุณอยากได้อะไร คุณอยากลา คุณอยากเช็ค OT คุณอยากจะเช็ค
ครับ
ไอ้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็คือ self service ทุกประเภทนะคะ ตั้งแต่ time ลงเวลาเรื่องเกี่ยวกับเงินของตัวเอง
ฮะ
เรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการของตัวเองอ่ะจองเข้าห้องพยาบาลอะไรต่ออะไร
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เรียกว่าบริการตัวเองนะคะเทรนด์ที่สอง
แล้วตรงนี้ผมสอบถามเลยได้ไหมฮะว่าในเมื่อจะสนองตอบพนักงานในส่วนนี้แล้วเนี่ย
ได้ค่ะ
ต้นทุนมันแพงไหมสำหรับผู้ประกอบการ SME ฮะ
เดี๋ยวนี้ ถูกลงเยอะค่ะแล้วไม่ต้องลงทุนเครื่องมือเลยนะคะ
ครับ
เราเขาใช้วิธีการที่ว่าด้วยเทคโนโลยีนะมันถูกยกขึ้นไปอยู่บนคลาวด์
ครับ
นะคะคลาวด์มันมีสองสามแบบนะคะมีคลาวด์ที่เป็นบริการฮาร์ดดิสก์ใหญ่ๆเก็บของเอาไว้อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นบริการที่จะให้แอปพลิเคชันก็คือใช้ฟังก์ชันของ
อืม
HR เนี่ย
ครับ
provide แล้วก็แค่สมัครอยู่กับเขานะคะมันก็จะมีบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทที่ทั้งคนไทยและทั้งต่างประเทศ
อืม
ถ้าเป็นบริษัทฝรั่งเนี่ยเขาก็จะแบบโอ้ยมาเลยยี่ห้อดังๆทั้งหลายนะคะที่ติดหูคุณจิรามีอะไรบ้างเอ่ย
อืม อืม SAP
เออนั่นแหละค่ะ SAP พวก
อืม
Oracle พวก
อืม
อะไรต่ออะไรนะเดี๋ยวนี้ของคนไทยก็มีหลายที่เหมือน
คือใช้วิธีการเช่าใช้ไม่ต้องมานั่งออกแบบโปรแกรมเองไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ตัวเอง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ซึ่งตรงนี้จะถูกกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่าไม่ต้องใช้คนเยอะในการ
ใช้ น่าจะถูกกว่าและปลอดภัยกว่าเยอะค่ะดีกว่ามาลงทุนเองซื้อเซิร์ฟเวอร์เองซื้อฮาร์ดดิสก์เองสร้าง Security ของตัวเองสร้าง network ของตัวเอง
อืม ครับครับ
อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น แต่นี้คนไหนที่ลงไปแล้วก็ลงไปนะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่แนวโน้มเนี่ยเขาก็ไปเช่าเอานะคะไป
<laughs>
subscribe ก็เรียกว่า subscribe คือการเป็นสมาชิกเอานะคะ ทำได้สองอย่าง subscribe เสร็จใช้ตาม ที่เขากำหนดมาที่เขาออกแบบมา
อืม
หรือเราอยากจะใช้แค่เฉพาะบางส่วนเท่านั้นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็สามารถเข้าไปเลือกช้อปปิ้งเอา
ครับ
ได้นะ
อันนี้แนวโน้มที่หนึ่งนะฮะอืม
อันนี้แนวโน้มที่หนึ่งทีนี้มาแนวโน้มที่สองเนี่ยมันก็ต่อเนื่องมาจากแนวโน้มที่หนึ่งเพราะว่าคนใช้
ครับ ครับ
หลายแบบหลายอย่างนะมีลา
อืม
มีอะไรต่ออะไรเยอะแยะ
อืม
มันก็ต้องเก็บ Data
ครับ
ใช่ไหมพอเก็บ Data ปั๊บมันก็มาแนวโน้มที่สองก็คือการทำ HR Analytics
อืม
HR Analytics คืออะไร คือการวิเคราะห์
อืม
เนื้อข้อมูลของพนักงานทั้งหลาย
อืม
นะคะ ไม่ว่า เอ๊ะเรามีกลุ่ม สมองเป็นเลิศ
อืม
เยอะไหม
จัดเกรดพนักงานได้เลยเหรอฮะ
กลุ่มนี้เนี่ย
จัดเกรดพนักงานได้เลยใช่ไหมเป็นเครื่องมือในการ
ฮะ เกรดได้
จัดเกรดได้
เกรดได้เกรดได้หมดได้หมดได้หมดเขาก็จะแบ่งเป็น
ทั้งความสามารถทั้งความประพฤติใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็เป็น normal track normal track ก็คือ เดินการทำงานเนี่ยได้พัฒนางานได้พัฒนาอาชีพเราเรียกว่า career management นะพัฒนาสายอาชีพตามปกติกับพวกที่แบบเก่งๆเลยเขาก็จะเป็นแบบ
ครับ อืม
talent management เนี่ยมันก็เริ่มที่จะพัฒนาเอาเยอะๆให้โปรเจกต์แยะๆท้าทายท้าทายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะพวกนี้เขาก็เริ่มเอามาทีนี้คำว่า HR Analytics เมื่อกี้ที่พูดเนี่ยหรือการพิเคราะห์ข้อมูลด้านงานบริหารบุคคลเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เฉพาะแค่ตรงจุดนั้น แต่มันรวมถึงการประเมินผล เอาไปใช้กับงานประเมินผลได้นะคะคนนี้ลาเยอะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวลาเดี๋ยวเดี๋ยวลา เทียบกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ในผลงานที่เท่ากัน คุณจิราให้ใครดีคะ
เออผมสงสัยอยู่ว่าถ้าลาเยอะแต่ว่าโอ้ทำงานเก่งจังเนี้ยตัดสินใจยังไง
อ่ะถ้าลาเก่งอ่ะก็มันก็ขึ้นอยู่มันก็ตีกลับมาไงว่าเออ
อ่า
ถ้าพฤติกรรมตรงนั้นเนี่ยของการทำงานเนี่ย
ครับ
นะเป็นส่วนหนึ่งของสมรรถนะหลักขององค์กร
อืม
เราเรียกสมรรถนะหลักก็คือ
ครับ
โอ้ยคนนี้นี่ใช้คำว่าอะไรดี ภาษาไทยไม่รู้จะแปลว่าอะไร
อ่า
คำว่า integrity เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าซื่อสัตย์อย่างเดียวนะคุณมันแปลว่าเออคุณมีวินัยคุณเข้าใจคนอื่นคุณเคารพคนอื่นด้วยคุณไม่เบียดบังแม้ว่าคุณจะทำงานได้เก่งกว่าอะไรเงี้ยคุณวัดตรงนั้นด้วยหรือเปล่าถ้าคุณวัดด้วยเนี่ยมันก็เอา
อ่าอ่า อืม อืม อืม
มาเขาไงมานับในนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นการ
คือตรงนี้มีข้อมูลให้แต่ว่าการตัดสินใจแล้วแต่ผู้บริหารใช่ไหมครับว่าจะตัดสินใจเลือกอะไรเช่นระหว่างความเก่ง
ใช่ ใช่
มี talent กับ
ใช่
ความมีวินัยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ผู้บริหารหลายท่านเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
เขาก็มุ่งแต่โฟกัสที่งานอย่างเดียว
อืม
อ่า ก็จะสนุกตรงนั้นเพราะว่าการที่คุณ
ครับ
มีข้อมูลในหลายๆหลากมุมเนี่ยมันก็ทำให้คุณสามารถบริหารเขาได้อย่างถูกต้อง
อืม ครับอืม
ตรงเนื้อตรงใจมากกว่าหรือตรงกับผลงานตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงมากกว่าที่จะ
อืม
เอาแค่ว่าโอ้ยพอปลายปีโอ้ยคนเนี้ยมาตรงตลอดเวลาเลย
อืมอืม อืม
เออก็มันก็เลยรับอยู่แค่นั้นปรากฏว่าตั้งแต่มกราจนกระทั่งถึงพฤศจิกา
อืม
<laughs> late ตลอดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเหล่านี้มันก็เอามาประยุกต์ใช้
อืม อืม
อันนี้ก็คือที่สองก็คือการใช้
ครับ
Data ให้เป็นประโยชน์นะใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์ต่อการวิเคราะห์
อืม
คุณจะ กิจการเล็กคุณจะกิจการใหญ่ถ้าคุณวิเคราะห์ตรงนี้ไม่ชัดเจน
อ่ะ อืม อืม
เวลาคุณจะ reward เขาหรือให้รางวัลเขาตอนปลายปี มันต้องชัดเจนไงเออไม่ใช่ว่าคนเนี้ยมือขวา
อ่าอ่า อืม
มาได้ มาถึงปั๊บก็มีกล้วยแขกมาวาง <laughs> หนึ่งถุง
อืม อืม
<laughs> อาม่าชอบมากเลยโอ้คนเนี้ยน่ารักมีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือบางทีเราเรื่องงานก็เรื่องงานเนาะเรื่องสัมพันธ์ส่วนตัวมันก็คนละแบบกันเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นเครื่องมือในการวัดและตัดสินอย่างชัดเจนเนี่ยมันก็สร้างความยุติธรรมในองค์กร
ครับครับ อืม งั้นก็เรียกได้ว่าไอ้ตัว
นะ
Data Analytics เนี่ยมันสามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องของความบิดเบือนเรื่องข้อมูลได้แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของเรียกว่า
ใช่
bias ได้ด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ แต่ที่สำคัญค่ะคุณจิระคะไฮเทคมันต้อง high touch เนาะถ้าคุณ
ครับครับ
garbage in คุณก็ garbage out
อืม
Data เข้าไปมันต้องถูกด้วยนะ
อืมอืม
<laughs> ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็น
อืม
aware เป็นสิ่งที่ต้องเตือนย้ำเตือนอยู่กันในใจอยู่ตลอดมาต้องตระหนักรู้ในมุมของคนที่เป็นผู้บริหาร
ครับ ครับ
อันนี้ดิฉันสามารถพูดได้ในกรณีที่ว่าแม้กระทั่งผู้ประกอบการ SME คนนั้นไม่มี HR เลยแม้แต่คนเดียวและผ้ประกอบการเจ้าของเนี่ยสามารถบริหารจัดการด้วยตนเองเพราะฉะนั้นต้องมีความรู้ตรงจุดนี้ค่ะในการที่จะดูแลคนของตัวเองได้อย่างถูกต้องเป็นธรรมนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างด้าวเพราะฉะนั้น
อืมู อืม ฮะ อ่า อืม
คนอะมนุษย์เราอะต้องการความเป็นธรรมกันทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นใช้ข้อมูลที่เนี่ยที่ถูกต้องจะดีที่สุดนะคะอีกอันหนึ่งที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องกันก็คือว่าเราจะรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร
อืมครับ อ่า ครับ
ในกระบวนการผลิตของเรา
อืม
นะคะมันมีเรื่องเกี่ยวกับการใช้ เราเรียกว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาเกี่ยวข้องยืนยันตัวตน
อืม
ตั้งแต่เดินเข้ามานะคะ
อืม
เข้ารั้วโรงงานมา
อืม
เข้ารั้วโรงงานมา แต่ยังไม่เข้างาน
อืม
เราจะคิดตังค์ให้ตังค์เขาเลยไหม
อืม
คงไม่เนาะ เข้ารั้วโรงงานมามันเราก็คิดเขาในมุมที่เราเรียกว่าเป็น ระบบรักษาความปลอดภัย
ครับ
ว่าไม่ใช่ให้ใครก็ได้เดินเข้าโรงงานถูกไหมคะ
อืม
อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของ HR ที่ต้องเข้าไปดูแลเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการระบบรักษาความปลอดภัยก็เป็นประเภทหนึ่งนะคะทีนี้คนเนี้ยเข้ามาแล้ว แต่ตอนนี้กำลังจะเข้าลายการผลิต
อืมแวะกินกาแฟก่อน
เป็นคน
ไม่นับ
แวะกินกาแฟก่อนครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง <laughs> คิดโอทีให้เขาไหม <laughs> อ่ะเอาลองคิดดูสำหรับคนที่ต้องแบบ
อืมอืม อืม อืม
concern เรื่องเกี่ยวกับต้นทุนในการผลิตเนาะ
อ่ะอืม
แล้วก็จะตอนนี้เขากำลังจะเดินเข้าลายการผลิต
ครับ อืม
คำถัดไปก็คือเรานับเวลาการทำงานก็ตรงไหนใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
อืม อืม
ใช่คนเดียวกันนะ
อืม อืม
เนี่ยน่าสนใจไหมเพราะนั้นไอ้เทคโนโลยีบล็อกเชนมันก็เลยมาดูเช็คเรื่องเกี่ยวกับ พวกการที่จะยืนยันตัวตนในแต่ละจุดละจุดเนาะแล้วก็
อืม
การจ่ายผลตอบแทนถูกฝาถูกตัว หรือการสร้างเป็น smart contract เช่น
อืม
วันนี้เราเข้าลายการผลิต
อืม
ของ อาเฮีย เสร็จแล้วปรากฏว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยฉันเองฉันก็ต้องไปช่วยอาม่าอีกบ้านหนึ่งด้วย
อืมอ่า
อาจจะแต่อาจจะเป็นคนละบริษัทหรืออะไรแล้วแต่ไม่รู้นะคะอาจจะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่แต่มันอาจจะต้องมีคำว่า
อืม
smart contract ก็คือสัญญา
อ่ะ
การจ้างงานแบบอัจฉริยะซึ่งมันจะแบบ
อืม
ยืนยันถูกฝาถูกตัวได้เงินครบอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับการจ้างพนักงานใหม่แล้วโดยเฉพาะยิ่งการจ้างพนักงานใหม่เข้ามาแล้ว
อืม อืม
ในมุมที่ สมมติว่า SME ตรงนั้นเป็นกลุ่มคนที่อยู่ทางด้านเทคโนโลยีเนี่ย
ครับครับ
การจ้างพนักงานเขาก็ต้องยืนยันกันว่าเออใช่ไม่ใช่มากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ถ้าสมมติว่า
ไอวิธีการยืนยันตัวตนในระบบนี้นะฮะใช้อะไรฮะใช้แกนนิ้วใช้
ค่ะ
ม่านตา
biometric tracking system
อ่าไบโอเมตริกเลย
ใช้ biometric ค่ะเขาเรียกว่าการระบุตัวตนทางชีวภาพ
อืม
สมัยก่อนเราใช้ปั๊มบัตรใช่ไหมเรากดตอกบัตรตึ้ง
อืม
เสร็จแล้ววิธีการถัดไปที่เขารู้ว่าเราเข้าไปทำงานใช่ไหม
แกนนิ้ว
HR ก็ไปหยิบไอ้ตัวบัตรต่อกันมารวมกัน
อืม
9 8:30เช้าปั๊บก็รวมมาวางกองอยู่บนโต๊ะใช่ไหมคะ
ครับ
HR ทำท่าทำอะไรหยิบบัตรมาแต่ละคนแล้วคีย์เข้าไปใน
อืม
Excel
อืมเสียเวลามาก
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้ก็ใช้เป็นแบบใช้ palm ใช้มือนะคะใช้หน้าใช้มองแว่น ทำ face recognition หรือว่าเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะการ
อืม
ยืนยันตัวตนแบบใช้ใบหน้า นะคะแบบใช้ในตาอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้มันควบคุม process การทำงานได้ด้วยนะครับว่าเช่นห้องปฏิบัติการนี้ห้อง หน่วยงานนี้นะใครจะเข้าได้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปมั่วกันอยู่ในนั้นนะฮะ
ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ต้องควบคุมหมดค่ะ
เป็นประโยชน์มากครับเป็นประโยชน์มาก
ใช่แล้วก็มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติเราต้องยืนยันตัวตนเนี่ย
ครับครับ
มันต้องใช้ กับอุตสาหกรรมหรือว่า industry ประเภทไหนยังไงบ้าง
อืม
บาง industry ในเมืองไทยเนี่ยต้องบอกว่าเขามีความลับของเขานะเขามีความลับของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดที่จะต้องสร้าง
ครับ
เขาเรียกอะไรนะโมเดลอะไรหรือเป็นแม่แบบอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ยบางทีมันเป็นความลับของบริษัทเพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ยเขาจะถือเป็น
อืม ครับครับ อืม
security เลยไม่ให้ใครเข้ามาได้ง่ายๆ
ครับ
ต้องมีคนได้แค่นั้นแค่นี้นะคะทีนี้มันก็จะมีคนที่ทีนี้ไอ้ตัวเครื่องอ่านเนี่ยนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการ SME ทางด้านเกษตรกรรมโดยธรรมดาเราไม่ได้ใช้อะไรพิเศษพิสดารเนี่ยก็คงอาจจะแค่ รู้ว่าเป็นคุณ
ครับ
รู้ว่าเข้างานเมื่อไหร่รู้ว่าออกงานเมื่อไหร่รู้ว่าทำเกินไปเท่าไหร่แค่ตรง time stamp ตรงแค่เนี้ยมันก็เอาไปใช้ใน Data ได้ละ
อืม
บอกได้แล้วว่าเดือนนี้คุณต้องจ่ายค่า OT เท่าไหร่
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนี้มันสามารถรู้ location ได้เลยใช่ไหมว่า ปฏิบัติงานอยู่นอกสถานที่อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยสามารถที่
ใช่ ใช่ค่ะ
จะ verify ได้
แม้กระทั่ง ใช่ค่ะเออเออ มีลักษณะที่ไปยืนที่เด็ก PC ที่ไปยืนตาม
อืม
โลตัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดอะมอลล์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็
อืม
check in location แล้วก็ถ่ายรูปตัวเองลงไปแล้วก็
อืม
มีอย่างอื่นอีกมากมายค่ะแต่เขาก็ไม่ได้ถึงกับติดตามตัวตลอดเวลาเขาก็ไม่ได้แบบบังคับคุณถึงขนาด
ครับครับ ดูเรื่องการทำงานอืมอืม
ค่ะแต่อย่างน้อยคุณ check in อยู่ใน area ที่เขาต้องการเขาก็
ครับ
happy แล้ว แล้วก็ไปเช็คเอา productivity ก็คือผลิตภาพ
ครับ
คือการทำงานแล้วได้ผลตามที่ต้องการเนี่ยออกมาค่ะตรงนั้นมากกว่าค่ะ
ครับ อืม สามอย่างแล้ว
อันนี้ก็เป็นเลยทำให้มันเลื่อนค่อยๆกระเถิดกระเถิดเข้าไปนะคะ
อืม
ก็มีอันแรกเป็น self service เนาะเป็นบริการตัวเองสองก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกบล็อกเชน
ครับ
integration นะคะอันที่หรือว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะ อันที่สามก็คือ people analytics เนาะเมื่อกี้เราพูดเรื่องการวิเคราะห์เกี่ยวกับพวก big data พวกปัญญาประดิษฐ์อะไรพวกนี้ค่ะไอ้พวก
ครับ
big ไอ้ถามว่า data พวกนี้มันวิ่งไปทางไหน มันวิ่งไปที่ engine หนึ่งที่เราเรียกว่า learning machine
ตัวฮะ
learning machine ค่ะ learning machine ก็คือเครื่องมือในการเรียนรู้จาก
AI อ่า อืมอืม
Data เหล่านั้น
อืม
เราสังเกตไหมคะว่าเวลาเราทำอะไรก็ตามหรือพูดอะไรก็ตามเกี่ยวกับทางบน Facebook มัน
อืม ครับ
ขึ้นมาให้เราเลยทันทีทำนองเดียวกันค่ะ
ครับ
Big Data เดี๋ยวนี้มันจะสะท้อนเขาเรียกธรรมชาติของข้อมูลออกมาเพื่อให้ไอตัวแอปพลิเคชันตัวที่เราเรียกว่า Machine Learning หรือว่า ตัวเครื่องการเรียนรู้จากธรรมชาติของ Data เนี่ย ไปบอกกับปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ว่า คนเนี้ย
กำลังจะลาออกแล้ว
เขา
<laughs>
<laughs> คนนี้จะมาสาย
อาจจะรู้ขนาดนั้นเลย มีแนวโน้มแล้ว
เอออะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาอาจจะน่าจะย้ายงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
โอ้ โอ้เนี่ยลากิจบ่อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม อืม
แต่ว่ามันไม่ได้ใช่แค่นั้นส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้แนวโน้มใน เนี่ยค่ะเพิ่งคุยกับอาจารย์ดรเคลลี่อาจารย์
ครับ
ส่ง CEO ท่านหนึ่งมาจากซีแอตเทิลเขาซูมคุยเลย
อืม ครับ
เมื่อวันก่อนนี้เนี่ยก็ได้คุยกับท่านแล้วก็บอกว่าประภัยรู้ไหมตอนเนี้ยที่เมืองนอกเขามองเป็น
อ่า
adaptive learning กันแล้ว
อืม
บอก adaptive learning เหรอเรื่องอะไรอาจารย์
อืม
หนูว่าเคยเห็นแต่ยี่ห้อหนึ่งนะ
อืม
คือไม่พูดดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเป็นการโฆษณาให้เขาอาจารย์บอกว่าเนี่ย พวกไอทำแอปพลิเคชันลักษณะเดียวกันกันนะแต่ว่ามันเรียนรู้ ใช้ Big Data เรียนรู้ว่าเราสนใจประเภทไหน
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นการออกแบบการเรียนการสอนในห้องหรือ การออกแบบการเรียนการสอนไม่ว่าจะอยู่บนห้องเรียน ไม่ว่าจะออนไลน์ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่
อืม
place เป็นอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกันในชีวิตของการเรียนรู้แล้ว เราเรียนที่ไหนก็ได้แล้ว
อืม
อันนั้นก็เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคุณชอบเรียนแบบไหนอย่างไร
ครับ อืมอืม
แล้วเขาถึงเรียกว่า adaptive learning คือการเรียนรู้แปรเปลี่ยนไปตามความ
ครับ
ชอบความต้องการ
อืม
Big Data มันไปบอก Machine Learning ว่าคุณจิระชอบ สื่อสารมวลชน
อืม
คุณจิระชอบ
เซลล์
เขียนกลอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
คือ
เขาก็จะ
มันทำให้เราเข้าใจตัวตนพนักงานเข้าใจความสามารถเขาแล้วก็อาจจะคิดรูปแบบโปรแกรมที่จะไปพัฒนาความสามารถเขาได้ตรง
ไป
ตรงจุดมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้ประเด็นก็คือเรารู้ตัวเราเองว่าเราพึงพอใจกับไอ้เรื่องเหล่านี้
ครับ อืม
มันไม่ matter เท่ากับผู้ประกอบการเจ้าของมองลงมาแล้วบอกว่าเฮ้ยย่า
อืม
พนักงานของข้าพเจ้า
อืม
เก่งทางด้านเทคโนโลยีทั้งนั้นเลยนี่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาฉันจะแปลเปลี่ยนชีวิตของการ
อืม
รายการผลิตไปตามเทคโนโลยีแปลว่าคนของฉันเนี่ยคงจะ มีศักยภาพแล้ว
อืม
เห็นไหมคะเพราะฉะนั้น
อืม
จะมองถึงการพัฒนาของการพัฒนาคนการพัฒนาการเรียนรู้การพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยมันกลมกลืนเข้าไปกันหมด
ครับ
ค่ะนั่นก็คือ People Analytics Tools ก็คือเอาไปดันเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูล
อืม
ของการบริหารท่านในมุมของการบริหารก็คือบริหารจัดการคน
ครับ อ่า
ชอบไม่ชอบเรียนเรื่องอะไร มา พฤติกรรม ชอบมาสายมาเร็ว ออกช้าแต่ไม่เคยขอ OT อะไรอย่างนี้เป็นต้นเอามาดูได้หมดนะคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับคนไหน ใช่ในเทคโนโลยีใหม่หรือว่าเทรนด์ใหม่ที่เรากำลังจะเปิดไลน์ใหม่ในการผลิตก็บอกได้อีกนะคะอย่างนี้ค่ะเป็นต้นนะคะ
อืม ครับ สี่แบบสามแบบแล้ว
อีกอัน
อืม
สามแบบแล้วค่ะ สี่แบบแล้วค่ะอันที่สี่ก็คือ การระบุตัวตนทางชีวภาพค่ะ
ครับ
ทีนี้มีอีก เรื่องหนึ่งนะคะก็คือ การที่เรามีระบบ การบริหารงานบุคคล แบบเดียว
อืม
ถามว่าแผนกอื่นเขามี marketing ไหม
อืม
ทางฝั่งบัญชีเขามีแผนกบัญชีเขามีระบบบัญชีไหม
อืม
ทางฝั่งของ เจ้านายที่เป็นดูแลเรื่องกลยุทธ์เขามีระบบการดูแลกลยุทธ์ของเขาไหม
อืมตรงนี้ก็คือจะพูดถึงการ
เขามีถูกไหมคะ
integrated ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนี่คือการ connected platform คือการเอาแพลตฟอร์มแต่ละอันมา
อืม อืม
connect กันซึ่งทำให้เรา ถามว่าคนที่อยู่ทางสาย marketing เขาเอารายชื่อมาจากไหนคะ เขาคงไม่คีย์เองทั้งหมดถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เขาก็คงจะดึงเอารายชื่อจาก HRIS ของเราในระบบงานของเราไปใช้เพื่อให้เกิดความเป็น
อ่า อืม
unity
ครับ
ไม่เกิดเรียกข้อมูลซ้ำซ้อนกัน
อืม
เพราะนั้นการที่เรามี ระบบงาน HR ที่แข็งแรง เขาดึงเอา Data ของเราไปใช้ ยืนยันตัวตนได้บล็อกเชนได้รู้ว่าเป็นใคร เขา happy ขึ้น เขาเป็นคนบอกว่าคนคนนี้จะได้ OT มากขึ้นหรือน้อยลง เขาได้ authorize กลับมาที่เรา เราถึงจะส่งตัวงานของเรา OT ของเรา time ของเราไปให้ทาง
ครับ
Payroll Payroll เป็นคนจัดการในการจ่ายตังค์ถูกไหมคะ
ครับครับ
เออประมาณเดียวกัน ไม่ว่ากรณีเขาเรียกอะไรองค์กรใหญ่หรือองค์กรเล็ก
อืม
process เหล่านี้มันจะเป็น process เป็น core process เดียวกัน คือเป็นกระบวนการหลักเดียวกัน แต่ถ้าเป็นองค์กรที่เล็กๆ
ครับ
หัวหน้าหรือเจ้าของก็สามารถจัดการเองได้ ตรงคนเดียวโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวข้อง
ครับครับ มีอะไรสำคัญอีกไหมครับเทคโนโลยีที่ต้องคำนึงถึงนะเหลือเวลาสัก2
ใช่ไหมคะ
นาที
อีก2 นาทีนะคะ สุดท้ายค่ะ real time
อืม
คนนี้อยู่ตรงไหนอยู่ไลน์อะไรนะคะ ดู productivity โยน data เข้า productivity คนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำ
อืม อืม
ของชิ้นหนึ่ง
ครับครับ
ปกติ standard ทำของชิ้นหนึ่งได้ 20 ชิ้นเอ้ย1
ฮะ
ชั่วโมงได้ที่20 ชิ้น ถ้าเข้าไปทำ real time เช็ค real time แล้วปรากฏว่าโดยเฉลี่ยเนี่ย คนนี้สามารถทำได้ถึง 25 ชิ้น
อืม อืม
เพิ่มผลผลิต
ครับ
ใช่ ค่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดประมาณหก
ผมก็เรียกว่ารู้ขีดความสามารถของพนักงานอย่างชัดเจน
ใช่
ด้วยเทคโนโลยีนะ
ใช่ชัดเจนใช่ค่ะ แล้วเราทำให้เราคัดสรรหรือจัดสรรทรัพยากรมนุษย์ของเราเนี่ยได้อย่างถูกต้องถูกฝาถูกตัว
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้ฟังอาจารย์พูดไปแล้วเนี่ยนึกไม่ถึงนะครับว่าเรื่องของการบริหารงานบุคคลเนี่ยนะครับ เทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทมากทีเดียวแล้วก็สามารถที่จะช่วยทำให้องค์กรเนี่ยมีความแข็งแกร่งมีประสิทธิภาพมากมากขึ้นนะฮะจากการนำเอาเทคโนโลยีที่เหมาะสมเนี่ยมาใช้ในการบริหารงานบุคคลนะครับอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ขยับค่ะขยายเล็กก็ทำน้อยขยายก็ทำมากสำคัญไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะ
ครับ ครับ
นะคะพยายาม subscribe แล้วก็ไม่ใช้เมื่อไหร่เราก็ตัดลงทอนลงได้ใช้เพิ่มก็
ได้ ได้
subscribe เพิ่มค่ะ
ได้ครับครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ดรประไพจรูญนาถนะครับที่ปรึกษาด้านการบริหารงานบุคคลนะครับที่นำเอาเรื่องของแนวโน้มการใช้เทคโนโลยีในการบริหารงานบุคคลเนี่ยมาใช้นะครับซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์ก่อพนักงานต่อองค์กร ต่อ ผู้ที่เป็นผู้บริหารได้มากทีเดียวนะครับทุกฝ่ายได้ประโยชน์จากการใช้เทคโนโลยีแบบนี้นะครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาคุยกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็หมดเวลาในช่วงแรกแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะพักสักครู่หนึ่งช่วงที่2ไปติดตามเรื่องของ Marketing Technology จาก Ready Planet กันนะครับวันนี้คุณทรงยศกันธรรมานนท์ Founder และ CEO ของบมจ. Ready Planet จะมาพูดคุยกับเราครับ